พี่ ยุดเร็วเลยพี่ ไปแล้วน่ะ ไม่มีใครแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์มีโทรศัพท์
โอ้โหพี่ยุทธ พี่ ให้ไวเลยพี่ยุทธให้ไวเลย โอ้โห พี่ยุทธรถไม่มีแล้วเนี่ย
ในวงแล้วเนี่ยแทนทันไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่มีนาฬิกาดิ ไปด่วนเลยพี่ชายเร็วเลยเดี๋ยวไม่ทันโอ้โห
ขอโทษแทนกูลืมของอ่ะ
เฮ้ยพี่อ่ะช้าตลอดแหละรู้ เออไปพี่ยุทธรอนะเนี่ยไป
ไปไหน
จักรยานอยู่นี่ไง
กลับมาอะไร
เอ้าแล้วผมขับยังไง
มึงขับมาสั่นขนาดนี้กูไม่กล้าแล้ว ไปแล้วทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ ไปเอาก่อนนะแต่ยาวไปคืนเขาด้วย นะ
เอ้า พี่ยุทธ
คืนแล้ว
พี่ยุทธไปผมก่อนดีพี่ โอ้ เหี้ยเอ้ยไม่เรียกพี่แล้วเหี้ยยุทธ สัตว์เหี้ยมาก็มาด้วยกันเหี้ยให้กลับคนเดียว เฮ้ย เหี้ยเอาตรงนะ พูดแล้วกูขั้นเขียวเหี้ยหลายรอบแล้วไอ้ยุทธเนี่ยตั้งแต่ซ้อมบอลก็ไม่เคยแปรบอลให้กูไอ้เหี้ยเป็นทีมเดียวกันแท้ๆอ้าว แล้วกำลังคันแค้วเลยไอ้ยุทธไอ้ยุทธเหรอกูฟรีคิกแม่งเลย อุ้ย ผู้สาว โทษนะครับรถเป็นไรครับ
มันสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ
เอ้ยนี่คุณตลกอะไรผมวะครับเนี่ย นี่มันจักรยานครับคุณจะสตาร์ทติดได้ยังไง แล้วโทษนะครับเพื่อนไม่มีรถจักรยานนะครับ
ไม่มีค่ะเดินมาเนี่ยร้อนมากเลยอะ
โอ้ยพอดีเลยครับพอดีผมมีรถจักรยานพอดีเลย ถ้าไม่รังเกียจก็ มาผมก็ได้นะครับ โอ้ดีครับผมดีผมอยากออกกำลังกายอยู่แล้วครับอยากออกกำลังกายครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม เป็นครับ ภูมิใจว่ะ เยี่ย แล้วกูจะกลับยังไงครับเนี่ย อ๋อ ฮัลโหล ป้าป้าเหรอผมมาได้เลยเอาฮอนะป้าป้าเครื่องบินนั่งไม่สะดวกกันดิเอาฮอดีกว่า เอาฮอมาลงมาจอดเลย
มันมาช้าจังไง
โอ้โห
พี่รู้ป่ะ
แป๊บนึงคือเขาไปกันหมดแล้วเนี่ยจนเขาให้กูมารอมึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องกูป่ะ
จริงเลย
เออ
พี่ไม่ยอมไปกับผมตั้งแต่แรก
ทำไมมึงไปเจออะไร
จักรยานอะ พี่รู้เลยป่ะ ผมไปเจอสาวมาพี่
อ่ะ
พี่จำจักรยานคันที่เราไปด้วยกันได้ป่ะ
อ่ะ
คันนั้นอะ
ทำไม
ผมอะก็ เข็นมาใช่ไหมก็ขับมาแหละ
อืม
คุณพระช่วย เชื่อป่ะพี่ มีสาวสองคน
สวยไหม
อย่างนี้ มีคนหนึ่งอ่ะเขามีจักรยาน
อ่ะ
พระเอกไงพระเอกในละคร
อ่ะ
โทษนะครับ
โทษนะมึงบอกเป็นพระเอกนี่เคยดูกระจกไหม
พี่ ตลกพี่ตลกไปปะพี่ โป๊ะ โกรธอยู่
สอง
น้องโกรธที่พี่ไม่ไปกับผม พี่รู้ป่ะ แล้วที่ผมก็เลยให้จักรยานคันนั้นกับน้องเขาไป ผมเลยมาช้าครับพี่ พี่ว่าเป็นไง พี่ว่าเป็นไง
โง่
ผู้หญิง
มึงอะโง่ ไม่คิดวะ ฮีโร่เขาหลอกไหมเขาหลอกกันไหม
แล้วโค้ชจะด่าไหมเนี่ยพี่
นะ
โค้ชจะด่าไหมเนี่ย
ไม่รู้กูไม่ใช่โค้ช
เอาไงดีอะพี่ผมกลัวโค้ชด่า
กลับไปก่อนแล้วค่อยเจอโค้ชแล้วเขาว่าไงก็ค่อยว่างั้น โทรศัพท์โทรไปเขาก็มึงก็ไม่รับกันทำไมมันเป็นไร
เก๋าอะเด็กมันเก๋าอะมีแล้วพี่เด็กมันเก๋า
เก๋า
เอ้าก็เจอสาวอะทำไมอะ ทำไมอะยอมลำบากเพื่อสาวอะมีแล้วปะล่ะ
ทำไมอะ มึงเก่ง
ปาพี่แบบไปเถอะกลับเถอะกลัวโค้ชด่า
มึงออกไปก่อนเลยเดี๋ยวกูคิดตังค์
ไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายกูมาตั้งนานแล้ว
เอาผมช่วย5 บาท
ตังกูตั้งนานแล้ว
ไปเจอกันนะพี่
เดี๋ยวกูเอาไป